วันนี้เราจะมาร้องเพลงกันนะคะทุกคนค่ะ แบบ ฉันก็เป็นไงบ้างหรอ เปิดหน้าพัดลม เพิ่งอาบน้ำเสร็จ หน้าพัดลมเพื่อให้ผมแห้ง แค่นี้เลย ในตัวของฉันมีแค่ you ฉันมีแค่ you สิ่งของมึงที่มึงจะเลือกจะไปก่อคนใหม่แล้วมึงไม่ต้องไปเชื่อ แล้วมึงจะนี่ตอนนี้แค่นี้กูตายให้ตายกับฉันแค่นี้ ถ้ามึงไม่รักกูมึงไม่รักทำไมล่ะมึงไม่มาพูดเราไม่ได้ตั้งใจ กูคนนี้จะไม่ลงเสือใครสักค่ะ ตอนนี้ผู้ชายอย่างมึงควรไปตาย เป็นไง แก คือแบบส่งร้อนมันไม่ได้เลยเว้ย Oh my god แบบ กูพูดอะไรอะ แบบ กูร้องไม่ตรงจังหวะ What? ตอนนี้ทำเวลาแบบ เอาใหม่ ตอนนี้ทำเวลา 2 ทุ่ม 6 นาทีนะคะ วันอะไรวะ วันนี้วันอังคารที่ 18 มกราคม 2565 นะคะ อย่ามาลืมด้วยนะ เอาใหม่ดีกว่า เพราะตอนนี้ผมแห้งแล้ว แล้วก็ไปดูนั้น ตามที่คิดเลย ร้องไม่ตรงเนื้อเพลง Very good แค่นี้เลยนะ ฉันไปกันละ เชื่อเหมือนผู้ชายวะ ตัวฉันก็มีแค่ you ฉันน่ะมีแค่ you สิ่งของมึงที่มึงจะเลือกจะไปก่อคนใหม่แล้วมึงไม่ต้องมาเสือก แต่คือตอนนี้สอนนี้แซ่เหี้ยน่าจะได้ให้ตายกับผู้ชายแซ่เนี่ย ถ้ามึงไม่รักกูมึงมาหลอกทำไมแล้วไม่ต้องมาพูดไม่ได้ตั้งใจ กูตอนนี้จะไม่ลงเสือกใครสักค่ะ ตอนนี้ผู้ชายมึงน่ะควรไปตาย กูร้องไม่ตรงอีกแล้วแน่นอน คอนเฟิร์ม Very good โคตรกูดอะ เออ ในตัวของฉันก็มีแค่ you ฉันก็มีแค่ you สิ่งของมึงที่มึงจะพูดแบบก่อคนใหม่แล้วมึงไม่ต้องมาพูด เอาใหม่ เออ เอาใหม่ เออ เข้าใจไหม คำว่าเอาใหม่ ในตัวของฉันก็มีแค่ you ฉันก็มีแค่ you นั่นมันสิทธิ์ของมึงที่มึงจะเลือกกับคนใหม่แล้วไม่ต้องมาเสือกทั้ง เออ กูร้องผิดอีกแล้วเหรอ ในตัวของฉันก็มีแค่ you ฉันก็มีแค่ you นั่นมันสิทธิ์ของมึงที่มึงจะเลือกกับคนใหม่แล้วไม่ต้องมาเสือก ทำไมแล้วมึงไม่ต้องมาพูดว่าไม่ได้ตั้งใจ กูนี้จะไม่ต้องเสือกใครสักแค่ตอนนี้ ใจมึงกดไปตายแล้วกูก็ข้ามเนื้อเพลง ไม่เป็นไร กูจะพยายามต่อไป มันก็ดูๆ กันไปด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย เอ๊ะ บ๊ายบายทำไม ก็มีงานอีกเยอะเลยที่ต้องทำ อื้อหือ เยี่ยม ในตัวของฉันก็มีแค่ you ฉันก็มีแค่ you นะ มันจะเข้ามึงที่มึงจะเลือกเธอไปคนใหม่แล้วมึงไม่ต้องมาเจอไอ้ในภาษานี้ซานี้เซนี่ กูข้ามอีกแล้วเด้อ ในตัวของฉันก็มีแค่ you ฉันมีแค่ you นะ มันจะเข้ามึงที่มึงจะเลือกเธอไปเข้าคนใหม่แล้วมึงไม่ต้องมาเจอไอ้ภาษานี้ซานี้เซนี่ อยากจะด่าให้ตายกูใส่ใจ มึงไม่รักกู มึงมาหลอกทำไมแล้วมึงไม่ต้องมาพูด มันไม่ได้ตั้งใจ กูคนนี้จะไม่ลงเจอใครสัก ตอนนี้ภาษาอย่างมึงอะควรไปตาย ปิ้วปิ้วปิ้ว ยิงเธอแรงเธอแรง ปิ้วปิ้วปิ้ว ตั้งใจแรงเซียวเซียวเซียว เธอและฉันมองติ้วติ้วติ้ว ส่วนมึงฉันมามันติ้วติ้วติ้ว เฮ้ย คนละเพลง